คุณผู้ชมคะความยั่งยืนของชุมชนจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับชุมชนรวมไปถึงระดับเยาวชนนะคะวันนี้เรามีตัวอย่างที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นไกด์นำเที่ยวเพื่อที่จะสอดแทรกความรู้และสร้างความรู้จักตนเองของท้องถิ่นของชาวจังหวัดนครนายกให้กับเยาวชนค่ะ คุณสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะคะก็รับบทบาทเป็นมัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์นำคณะครูนักเรียนไปเยี่ยมชมกิจการเขื่อนขุนด่านปราการชนโดยการนั่งรถรางไปตามสันเขื่อนเพื่อที่จะชมวิวทิวทัศน์รวมถึงสอดแทรกความรู้ในโครงการลุงผู้ว่าพาหลานเที่ยวตามรอยพ่อเพื่อต้องการให้เด็กๆเหล่านี้ได้เรียนรู้พระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีต่อประสบนิกรชาวจังหวัดนครนายกค่ะโดยความสำคัญของเขื่อนของเขื่อนขุนด่านถือได้ว่าเป็นบทเรียนที่จะทำให้เยาวชนได้เห็นถึงความสำคัญในการกักเก็บน้ำการดูแลปัญหาน้ำท่วมแก้ไขปัญหาภัยแล้งและปัญหาดินเปรี้ยวในพื้นที่ขณะเดียวกันก็ได้มีการเปิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่หลังเขื่อนขุนด่านซึ่งเป็นน้ำตกอันซีนอีก สามถึงสี่ แห่งก็เลยใช้โอกาสนี้ในการสร้างการตระหนักและการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนรวมถึงเป็นโอกาสในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ด้วยนะคะน้องๆเหล่านี้เป็นนักเรียนตามโครงการพระราชพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ